ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายประภาส ภิญโญชีพ ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี ติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประภาส ภิญโญชีพ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี เพื่อประชุมตรวจติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สอง ณ ห้องประชุมพญาตานี ศาลากลางจังหวัดปัตตานี ชั้น สี่ อาคาร สอง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประชุมร่วมกับผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี และที่ปรึกษาภาคประชาชน เพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามแผนการตรวจราชการตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เก้า นโยบาย ในการประชุมครั้งนี้ ผู้ตรวจราชการได้เน้นย้ำขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำนโยบายไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และได้ให้ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะในประเด็นสำคัญดังนี้ หนึ่ง ประเด็นการยกระดับสินค้าเกษตรและบริการ ในกรณีที่ร้านอาหารสมัครเข้าร่วมโครงการ ไม่ผ่านการตรวจสอบสัญลักษณ์ คิว ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตาม และปรับปรุงแก้ไขอย่างใกล้ชิด สอง ประเด็นโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อก้าวสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูง ขอให้เพิ่มการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น และบูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เนื่องจากหน่วยงานเหล่านี้มีงบประมาณดำเนินงานอยู่แล้ว ทั้งนี้ขอให้ทุกหน่วยงานเร่งรัดผลการดำเนินงาน และการเบิกจ่ายงบประมาณให้ทันตามกำหนดเวลา และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทำงานในพื้นที่อย่างเข้มแข็ง เพื่อให้เกษตรกรได้อยู่ดีกินดี และในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้าพบนางพาติเมาะสดิยมู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เพื่อหารือข้อราชการการพัฒนาสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัดปัตตานี